ครับก็วันนี้เรามาพบกันอีกเช่นเคยครับร้านหนุ่มออโต้แอร์ลาดปลาเค้าครับ ก็วันนี้เราจะมารับชมการซ่อมแอร์ของ Mazda 3 Skyactiv ครับ ปี 2014 ครับ รถคันนี้เข้ามาด้วยอาการ แอร์เย็นน้อยครับ ก็ทางเราตรวจเช็คแล้วน้ำยาแอร์เหลือน้อยมากครับ ก็คาดว่าจะมีจุดรั่วซึมครับ ก็เราตรวจเช็คภายนอกแล้วก็ไม่มีจุดรั่วครับเดี๋ยวเราจะถอดรื้อตู้แอร์ออกมาเช็คดูครับ นี่ครับ Mazda 3 Skyactiv ก็รถรุ่นนี้ ขั้นตอนในการถอดก็จะถอดได้2แบบครับ คือยกทั้งคอนโซลออกมาครับหรือว่าถอดโดยไม่ยกคอนโซลครับ ก็ทางนั้นเราจะถอดแบบไม่ต้องรื้อคอนโซลครับเพื่อประหยัดเวลาในการ ทำงานครับแล้วก็ ลูกค้าจะได้ไม่ต้องรอนานครับ ก็เดี๋ยวขั้นตอนในการซ่อมเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันครับ ครับก็ขั้นตอนการถอดรื้อคอนโซลครับ เราก็จะถอดคอนโซลตรงกลางออกก่อนครับ ขั้นตอนในการถอดภายนอกครับ ก็เราก็จะถอด แป๊บแอร์จุดเชื่อมต่อเข้าตู้ครับแล้วก็ท่อฮีเตอร์ครับประมาณนี้ครับ ก็ขั้นตอนการถอดกล่องตู้แอร์ครับเราก็จะแยกออกมาก่อนครับ ก็ตู้แอร์ก็จะอยู่บริเวณนี้ครับเดี๋ยวเราจะดึงออกมาครับ ครับก็กำลังดึงตู้แอร์ครับ นี่ครับตู้แอร์ก็จะอยู่ในเปลือกประมาณนี้ครับ นี่ครับสภาพภายในรถครับ หลังจากที่เราดึงตู้แอร์ออกไปแล้วครับ ครับก็มาดูสภาพตู้แอร์กันครับ นี่ครับนี่คือสภาพตู้แอร์ ก็ตู้แอร์รั่วครับเพราะว่ามี คราบน้ำมันบริเวณนี้ครับ ก็ตามสภาพครับรถ ปี 2014 ครับก็อายุรถก็ประมาณ 9 ปี 10 ปีแล้วครับ ครับก็เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนตู้แอร์ใหม่ให้ลูกค้าครับ ครับก็มาดูตู้แอร์ที่เราจะทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าครับ ก็ ตู้แอร์ก็เลือกใช้ของ Mondo ครับงาน เทียบเกรด A ครับก็งานสวยครับ ก็ทางร้านเราก็มีการรับประกันให้ลูกค้าด้วยครับ อันนี้คือ expansion valve ครับก็เป็นอะไหล่แท้ครับ ก็ใช้ร่วมกับ CX ไฟได้ครับ นี่คือฟิลเตอร์กรองแอร์ครับ ก็เป็นของแท้ครับ Mazda ครับ ครับก็เปลือกตู้แอร์ต่างๆเราก็ล้างทำความสะอาด ให้ทุกชิ้นแล้วครับเรียบร้อย
ครับตัวล็อกอะไรนั่นน่ะเป็นตัว หลุด
ครับก่อนที่เราจะใส่ตู้แอร์กลับคืนเราก็จะ ล้างครับ ฝุ่นค่อนข้างเยอะครับคันนี้ ก็อยู่ในช่วงขั้นตอนการใส่ตู้แอร์กลับคืนครับ ครับก็ตู้แอร์เราก็ใส่กลับสู่ตำแหน่งเดิมเรียบร้อยครับ ก็ขั้นตอนการใส่กล่อง Power Air ครับ ครับก็เรียบร้อยครับ เราก็ได้ประกอบตู้แอร์แล้วก็ น้ำยาแอร์แล้วก็เติมเต็มเรียบร้อยครับ เรามาดู ผลงานครับ ก็มาดูค่าเกจครับ ก็ค่าเกจตอนนี้ก็ ฝั่ง low ก็ประมาณ 40 ครับ ไม่เกิน high pressure ก็ประมาณ 200 ครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ท่อแอร์ก็หนาวครับ มาดูงานประกอบภายในครับ ครับก็นี่คือผลงานการประกอบของเราครับ ก็ ประกอบเข้าตำแหน่งเดิมทุกจุดครับ นะครับ อุณหภูมิหน้าช่องแอร์ก็ประมาณ 8.7 ครับ ก็ลดลงต่อเนื่องครับ คอมแอร์ตัดบ่อยครับ หรือว่าเย็นครับ ก็เรียบร้อยครับ Mazda 3 สกายแอคทีฟ ปี 2014 ครับ ถอดหรือเปลี่ยนตู้แอร์ใหม่ครับ เนื่องจากตู้แอร์เสื่อมสภาพรั่วซึมครับ ก็ฝากกดติดตามผลงานด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ ร้านหนุ่มออโต้แอร์ลาดปลาเค้าครับ โทร 0899211805 ครับ ท่านใดมีปัญหาเรื่องแอร์รถยนต์สามารถโทรมาสอบถามเบื้องต้นได้ครับ หรือว่าจะนำรถเข้ามาเช็คที่ร้านเราได้เลยครับ ร้านเราก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับ โรงเรียนลาดปลาเค้าพิทยาคมครับ ก็วันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม